เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมมวยปล้ำราคาถูกนะครับซึ่งอ่าเราต้องเลือกตัวละครก่อนนะครับที่เอ่อเราต้องเลือกตรงไหนวะ นี่
ก็กดกดที่ชื่อเราด้านล่าง่
อาโอ้โหมีตัวตัวละครเพียบเลย เฮ้ยมีตัวผู้หญิงด้วยเหรอ
มี
ที่
เฮ้ย
ยืนสับขาหลอกโอ
โอ้
้
โว้
ไดฟูกุโอ้
<laughs> The Wall
กูเป็นไดฟูกุ
คมสันเฮ้ยมีฉายาด้วย
ไดฟูกุเหรอ เฮ้ยชื่อขนมเหรอมาจากประเทศแจแปนิส
เฮ้ย กู
ไอ้คนนี้ดีกว่า
เกรดบิชอป
เฮ้ย <laughs> ดำมากบูม
เกรดบิชอปหรือว่ามิสเตอร์
เฮ้ย
ดีกว่า
คอปราไง
เดี๋ยวมิสเตอร์คอบบ้า โอ้เดี๋ยวอู้ไทเกอร์ซูเพล็กไทเกอร์มาเฟีย
ไทเกอร์มาเฟีย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้เอ็ดวาร์ดโจเซฟหรือว่าลอนดอนฟ็อก <laughs> โอเคมา
เฮ้ยคิงซูโม่
จี
เฮ้ยบูมจะเป็นตัวนั้นเหรอ
เออราชาซูโม่มาบอกคิงซูโม่
คิงซูโม่
ไม่เหมือนกันนะ
เอาล่ะกติกาง่ายๆคืออัดใครตกเวทีได้ก่อนคนนั้นชนะ
คิงซูโม่
หมด
ต้องกดต้องจับกดเลย
ต้องจับกดอ่า
อ๋อกดกดตัวอะไรวะ
ไม่รู้จำไม่ได้
เด้งเชือก
คอบราโฮส
เฮ้ยกลับมาได้ไหมเด้งเชือก
โอ้
โอ้ ลัก
ไว้โดนหนวดโดนหนวดโดนหนวด
ไอ้เมื่อมึงเมื่อมึงจับทุ่มกันอยู่เหรอ
ใช่จับตุ้มกันอยู่
โอ้ยโดนเข้าไป
ฮึบ
โอ้ยเขาเติมไม่ทันแซดด้วย
ฮึบเด้ง
อื
เด้ง
มไอ้สู้ไม่ได้หรอกมึง
ไอ้หมูมึง
สู้ไม่ได้หรอก
จ้า
โอ้ย
เอาเอาเอา
ล้มล้มล้ม
เฮ้ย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 
อ๋อ
ไอ้ครอบราโฮส
คือชูมือดู
อ๋อ
อะไรอยู่ในหัวมึง <laughs> อะไร
มาโหตีแซ่บ
โอ้ ยขับบอด
เฮ้ยมึงทำไงอ่ะสอนบ้างดิ
กูเป็นมิสเตอร์คอป
โอ้ ย
โอ้ย
รากูทำไม่ได้หรอก
เออหายใจหายใจ
ต่อยคว่ำเลยซูโม่
เฮ้
เฮ
ย้
ยเอา เอา
กูระบายความร้อนอยู่
เอาเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้
เฮ้ยตบ
คอปราโฮส
ของบ้าโหด
ตบตบไอ้ไอ้บอ
เฮ้ยขนาดนี้
ยติด
ไอ้นี่ไอ้
ยังไงนะผมยังไง
อืม
นี่คอป
อืม
ยังไง
ราโฮส
โอ้กันได้ ไม่ไ
โอ้ ย
เดี๋ยวเลย
เด้งเชือก
โอ้ย
ออกมาโหดอีกแล้ว
หลบ เฮ้ย
อืมใน
เฮ้ย
ครบราโฮส
เอา เอา
เฮ้ยเหนื่อยเอาเหนื่อยไอ้พี่เหนื่อย
โอ้ยกูเหนื่อยกูเหนื่อย
เออ
ระบายความระบายความร้อน
บีบ
ไอ้บีมบีม
คอ
ผมช่วยกูด้วยกูเหนื่อยมากกูเหนื่อยมากนี่ออกแม่งเลย
โคตรแก่เลยตัวโคตรแก่เลย
โอ้ยโอ้ยเคาน์เตอร์เฮ้ย
ใครโดนโอ้ย
ไม่ทุบ
ตูโม่ไอ้สัตว์
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ไอ้เหี้ยพวกกล้ามเนื้อแบบสาม
ครบป่ะโฮส
พวกกล้ามเนื้อแบบสามเหลี่ยมสู้กูไม่ได้หรอก
โอ้ย
นี่ไงสแลม
มิสเตอร์คอปป้าเฮ้ย
กูกล้ามเนื้อแบบทรงกลมไม่ชี้กูกล้ามเนื้อทรงกลม
โอ้ ย
ไม่กดเล
กูโดนกด
ยวัน
เฮล โอ้ยเด็ก
กล้ามเนื้อแบบสามเหลี่ยม
หัวป้าไปแล้วไอ้สัตว์นี่
ไม่
มันเหม็นใช่ไหมเลย
กล้ามเนื้อสามเหลี่ยมไอ้สัตว์อย่ามายุ่ง
ไอ้ยา
เย้
กู
ฮึบเด้งเชือก
เอาไหมอ่ะ เอาไหมอ่ะ
ต่อยต่อย
กูอยากเสือกเขาบ้างอะ
เอาไหมเบเกตนะ
โอ้ย
ฮึบ ฮึบโอ้โหบิดแขน
โอ้
โอ้เบเกตโอ้
โอ้
โอ้โอ้โอ้
โอ้
กูน่วมแล้ว
โอ้ไหลกระแทก
โอ้
ไอ้บุ้มบุ้มกูน่วมแล้วบุ้มช่วยกูด้วย
โอ้โอ้
เหนื่อยมาก
ไอ้บูมลุมลุมไอพี่ก่อน
เฮ้ยอย่า
เด้งเชือก
Five minutes gone.
เออ
เฮ้ยจังหวะนี้เลย
อะไรเนี่ย
ตีถีบล้ม
ไป
โอ้ย
แม่งหมด
เชือกคนหมด
เฮ้ยเจ็บพึ่งดี
โอ้ย
ในขนาดนั้นเอง
โอ้ โหมากูจัดหมดกูจัดหมดไอ้เบเกต
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนกระทุ้ง
โอ้
เอาแพ้เลยเอาไม่เจอคำว่าเอาไม่กูไม่ออกกูไม่ออก
โอ้ย
กูไม่ออก ออกกูเลยแดกนี่ออกกูเลยแดกไอ้สัส
โอ้ย
กูลงใต้เวทีกัน
เอ้า มึงโดนมึงโดนนับสามไอ้เหี้ยมึงโดนนับสามมึงโดน
นี่นี่
One,
นับสามไปแล้ว
เฮ้ย
two,
มึงโดนนับสามไปแล้ว
เฮ้ยกูไม่ออก กู
three,
อะไร
ไม่ออก
ไอ้เหี้ยโดนนับสามแล้วทำไมมึงไม่ลงเวทีไอ้เหี้ยพี่
four, five,
กูไม่ออก
six, seven,
แม่กูไม่ออก
ไล่พี่ไอ้เหี้ยมึงไม่ขึ้นมามึงโดนปรับฟาวนะ
eight, nine.
ยัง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 มันต้องนับยี่สิบมัน
โอ้ อีกขาหนึ่งเลย
นี่ไงคอมบาโฮซิง
นับยี่สิบ
สิบนาที
ไอ้เหี้ยพี่โดนนับสามแล้วทำไมไม่ออกทำไมมึงไม่ออกเอ้า
One,
เฮ้ย
ไอ้ไอ้กูโดน
เฮ้ย
two,
กูโดนนับครั้งไม่ถ้วนเลย
มันเก็บ item ยังไง
three,
นับครั้งไม่ถ้วน
เก็บ item
four,
โอ้
ไอเทมมันผิด
ยังไง
นับสิบ
กฎหมายไอเทมมันผิด
ใครมานับสิบ
five,
กฎหมาย
แล้วดูดิ กูโดนกดอยู่
six.
ดิ้นเลย
เก็บ item ยังไงวะ
คอมบาโฮ
ฮึบ กูไปเล่นไอ้เหี้ยซูโม่ก่อน
ไอ้ตี
ไอ้ผู้ไม่ยอมแพ้ว่ะ
ลุงลุงไม่ใช่พี่
กูนี่กดเลยนี่กดหนึ่งสอง
ไม่ยอม
ไอ้กูอยากช่วยมึง
สามลงสนาม
เอาไอ้พีออกไปแล้วเหรอ
ไม่ไม่ยอม
เอาเอาบัง
แล้วทำไมกู
นี่ไงออกไป
เฮ้ยเขาไม่ลงเขาไม่ลง
เฮ้ยเฮ้ยมันนับสามมาแล้วนะ
โคตรเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เอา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 
ไปแล้ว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 
เยี่ยใจกรรมการ
ไปแล้วไปแล้วเขาไปแล้ว
เฮ้ยบิด บิดเปรี้ยว
เลยโอ้
บิดเปรี้ยว เออ เฮ้ยเอาเหรอ
โอ้ ไอ้เหยียดข
โอ้ย
โอ้
า
โอ้โห
ไม่
เฮ้ย
ตัวกูเหนื่อยมากเลยเมื่อกี้
เฮ้ยแย่แล้วโอ้ในขณะนี้
โอ้ โอ้มึน ฮึบ
โอ้
เฮ้ยโอ้โอ้
โอ้ โอ้
ตีเอาจับสาม
ปีอี
แก
ว้า
เฮ้ย เอ้า
จับจับเขาพี่บูมจับเขา
มายุ่งกับกู
กูซูโม่แต่
ฮึบ
กูซูโม่แล้วไม่ไม่
โอ้
ยี่ยี่
บอกเลยกูจะกรอบมึงกรอบเลยกรอบ
เบเกต
นั่งเลย
อ้าว
นั่งระบายนั่งระบายดีนะ
อย่านั่งทับกู
โอ้
นั่ง
โอ้
สอง
ระบาย
สองจุด
เก้า
ดี
เก้าสองจุดเก้า
กดแทรกกับเอ็กซ์พร้อมกันไม่ทันไม่ตายเลย
โอ้
โอ้เฮ้ยโอ้ตาคู่
ไอ้มึงยกมึงยกซูโม่
เฮ้ยเฮ้ยติดหัว
โอ้ตั้งการตั้งการ
เออ โอ้โอ้
โอ้
โอ้
อืม
แลกหมัดแลกหมัด
อืมแลกบัตร
เชียร์นี่
เออยังไง
เชียร์นี่
ยังไงเบเกตอย่าเสือกไอ้เกต
เชียร์นี่
จับกดเลย
หมดแรงหมดแรง
นี่โอ๊ย
โอ้ย
อย่ามายุ่งกูดิ โอ้
ยืด
โอ้ทำไม่
ไอ้
ยืด
ตายไอ้ทำไม่ตายไปเกตเว้ย
บูมันติดขึ้นโอ้ยบูมันติดขึ้น
ยืด
ยืดนะ
ช่วยด้วย
ยืดนะ
ในขนาดนั้นเองยาย
โอ้
ไม่เอา
เอ้ยมันกดไงอะเบเกตมันกดไง
จะฟิกแล้วโอ้
โอ้โอ้
โอ้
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 เฮ้ยโอ้เจมส์ทำไม่ตาย
โอ้
โอ้ยโดนเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์
ศูนย์
โอ้
เออบิดมา
ย
เฮ้ยสูงยังไงสูงยังไง
หมดนะหมด
โอ้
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 โอ้ท่ายาก
โอ้
ปิดปิดปิด
ท่ายาก
โหอะไรยาก
โอ้ยกู
โอ้ย เลิกสักทีเวเกต
ตี เฮ้ยอะไรผิดกฎนะยืนอยู่ข้างบน
<laughs> โอ้โหเกลียดเลย
เอ้ย
โอ้
โอ้
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย
ไอ้โอ้
เฮ้ยโอ้
โอ้โอ
เรียบร้อยมึงแพ้ละ
โอ้
มึงเรีย้กมึงเรียกว่า
คอมโบ
โอ้
นี่
แพ้แพ้ละ
ย
ทับหน้า
โอ้ ย
เล
ไม่ขยับไม่ได้ขยับไม่ได้ขยับไม่ได้
ย นี่ออกจากสนา
โดนตูดทับตาย
ม
นิ่งเลย
เอ้ย
เฮียนี่
โดนตูดทับ
เฮ้ย ไอ้แย่แล้วซูโม่ตัวใหญ่มาแล้ว
เฮียกูคือซูโม่ได้สัตว์กูเก่งมากเลยมากี่ตอนใหม่อ่ะ
อี
เชียนี่โอ้ย
ไอ้บูมเออดูดาวเนี่ยมึงเจ็บปวด
ยี คอ
ดูหน้ามึงเหวอมากเลย
โคตรเลยเออ
อืม อืม
บูมอาจจะต้องลงเวทีก่อนนะกดกดแซดลงเวที
โอ้โอ้ โอ้
ไม่
เฮ้ย
โอ้
อืม
โอ้
ไอ้แย่แล้ว
อืมอืมอืม
โอ้
ไม่ธรรมดา
อืมอืม
โอ้ ฮึบ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
อืมยก
ยก
โอ้
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
ย
ยกไม่ขึ้น
ยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้น
ยกไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้น
ได้ยังไงมึงจะยกคนที่มีน้ำหนักสี่ร้อยปอนด์เหรอ
ยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้น
ลิกิชี่เหรอเฮ้ย
อืม
โอ้ โอ้
โอ้ไอ้หนักขนาดนี้
เฮ้ย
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 ยกลอยเลยเหรอยก
เฮ้ย
ยีคออีกรอบ
เฮ้ยรัดคอ ไหวเปล่า
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบ้าคลั่ง
เฮ้ย
นี่เคาน์เตอร์
เฮ้ย
บ้าคลั่ง
โอ้ยขาหัก
เลย โอ้ย
โอ้
อืมดูไม่ได้หรอกเหี้ย
โอ้ยมันโอ้ยมันอยู่
ลงไปเลย
เหี้ยนี่
โอ้ย
เหี้ยอะไร
ยกมือหาพ่อ
เหี้ยอะไรเหี้ยอะไร
โอ้
ก้อยขาขา
โอ้โอ้โอ้ยตี
จอกขา
เออ
แข็งเว้ยเหี้ยกูแข็ง
ขาตีขา
โอ้ยไอ้บูมโดนดักไอ้บูมโดนดัก
มากเลย อ
โอ้ยื
ม
โอ้ยเหนื่อย
โอ้ยนิ่งคู่ โอ้
เออ
ไอ้สัส
โอ้นับนับนับเยี่ยกรรมการ
โอ้ยไม่นับ
ทำไมมันเหนื่อยจังวะเหนื่อยง่ายจัง
อื้อจอกไข่
<laughs>
จอกไข่
ต่อยาง
กูคือซูโม่เว้
โอ้ย
ย
นับสิว่า
โอ้ย
ต้องออกมากลางกลางสนามเออ
เย่ไป
โอ้เฮ้ยโอ้
อื
หลบหลบวะ
ม
โอ้ย
อืม
ร้อยมันไม่ใช่ท่ากดมันเป็นท่านี่เฉย นี่เนี่ยกด
เหนื่อย
ไม่กดเลยเออ
โอ้ยเอาตามแพ้
เอ้า
เอ้
แล้ว
โอ้ย
ยโอ้สองจุดเก้าวินาที
นี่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 คือการยับ
อย่างในทีวีเลยเด้งขึ้นมาโอ้
โอ้
เออ
โอ้
ไม
ไม่ตาย
ตาย
่
มันเหนื่อยแล้วมันเหนื่อยแล้วบูม
โอ้ย เชี่ย อ
โอ้ย
ื
เออท้องน้อย
มไม่
โอ้ย
ไอ้แกต้องยอมแล้ว
ไอ้ยากโอ้ยเหี้ยทำไมมัน
แรงเยอะแรงยังเยอะ
โอ้
เจาะไข่
โอ้
ตัวอย่าง
ยังคนเชื่อเลย โอ้ยเบเกมมีท่า
เฮ้ย
ไอ้เกมมันโหดจังวะ
โอ้
โอ้โห
โอ้
ไม่
โอ้
ไม่จับตัวเองจะล็อกตัว
กลางสนามเลย
เออ
เอง
ไอ้พวกมึงต้องยอมกันแล้ว
ไม่ตายสักที
กูไม่ยอมไอ้สัส ยอ
ลงไปเลย
ม
One,
โอ้
two,
เนี่ยยืนนอนพักพัก
หายใจ
three.
แดดพักแดด
เอ้ยอาวุธอาวุธ
โอ้
โอ้โหโคตรลาย
ย
เฮ้ยอัดกับ turnbuckle
โอ้ยอัด turnbuckle อึบ มันเหนื่อยแล้วเบเกตโอ้
เอามาตัดว่า
ไม่ชนเหรอ
ไม่
โอ้
ถีบหน้าแม่มึงไงสัตว์
หลับคู่เลย
ควยเอ้ย
โอ้
หายใจไม่ออก
ยอมกูสักที
ใน ในขนาดนั้นเอง
เออ
โอ้
อัดกับ turnbuckle
จริงแล้วบุ๋ง
โอ้ย
โหโอ้ยโอ้ยตุยตุยคอ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยโอ้
โอ้ยโอ้
โอ้แพ้แน่กูแพ้แน่
โอ้ ท่าอะไร
ทำไมมันมีแต่ท่าใหม่ๆวะ
ท่าอะไร
ถ้าไม่ตายเออแพ้แน่
อ่ะยี่ยี่
ละบูมึงสลบละบูม
ตายแล้วโอ้
โอ้กูไม่ไหวแล้ว
ไอ้ยมันโหดจังวะ
เออ โอ้โห
โอ้อัดกับ turnbuckle โอ
โอ้โห
จับ
ไอ้เบเกนมันโหดจังวะ
้ ย อ้าย
เออ ไม่โอ้ย
โอ้ยังไม่แพ้
เฮ้ยเหี้ยนี่
โอ้ย
โอ้ยกูว่าวันนี้เก่งจริงแข็งแกร่งแกบอกใคร
หายใจหายใจยืนหายใจยืนหายใจ
เจียดิ
โอ้ย ว้าย
เออโอ้
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห
จ้าทำไม
โอ้ยโอ้
ความเลยสลบ
ตาย
แรงมากแรงมาก
แล้วสลบแล้ว
ไม่
โอ้
สลบแล้ว
ไง
ไอ้ขามันติดเชือกมันกดไม่ได้พวกมึงต้องออกไปกลางสนามเว้ย
เฮ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้ก็ไม่ได้เว้ยมันติดเชือกมันติดเชือก
ยืดคออีกแล้ว ไม่ไม่เป็นท่ายืดคอไม่ใช่ท่าจับ
ต้องออกไปกลางสนาม
โอ้
เอ้า
ไม่จอแล้วล้มเอง
อันนี้จับอันนี้จับเลย
ยอมมาที
เฮ้ย
นั่งกันไปนั่งกันมา
วืดเลย วืด
เกียร์หลบหาแม่มึงไงป้า
วืด วืดวืดวืด หมดแรงแล้วบูมโอ้
บิดขา
เจ็บขาไอ้มึงสับขารัวๆเลย
อย่าวน ไอ้ยาทางกดนะที่ไม่โคตรทุเรศเลยใช่ไหม
กูเป็นกูเป็นซูโม่ไอ้สัส
ว้า
จับ
ย
ไอ้เหี้ยแกตบมาเลยก็เหี้ยเลย
กด ไม่เอาแล้วตัวนี้มันโกงที่ไหนเลย
โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในเกมมวยปั้มราคาเจ็ดสิบบาทนะครับก็เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมเอาไปดูใครเครียดในวันอาทิตย์นะครับก็สำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมนะครับใครที่มือว่างก็ฝาก ตบ YouTube นะครับตบปุ่มไลค์นะครับสักคนละครั้งจะขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปหาอะไรกินก่อนนะครับยังไม่ได้ดื่มน้ำดื่มข้าวเอ้ยกินข้าวกินกาแฟเลยนะครับบ๊ายบายจ้าวันนี้ขอบคุณครับ